ชวนพ่อนมาเล่นด้วยก่อน
อืม
เตรียมเตรียมแล้วเหรอ
จี
เป็ด
อะไรหรอ
ว่าแล้วมันเป็นบ้านของตายไปเย็นเป็ดผมเหรอ
เนาะ
ใช่ไปไปเย็ดเป็ดหมดคอกเลยอ่ะ
ใครวะเนี่ยเจอใครอีกวะเนี่ย
เออ
คนไง
อะไร
ฮะ
ทำไมหรอคนไงให้ผีมะ
ชื่อ ชื่อเล่นชื่ออะไรเนี่ย
พี่คะทำไม
ชื่อเล่นชื่อคน
อืม
นามผมชื่อคนครับนามสกุลมนุษย์
โอ้ย
แล้วเล่นแล้วเล่นชื่อชื่อชื่อ
โอ้ยแค่เจมส์คนเดียวก็ปวดหัวแล้วยังมาอีกคนหนึ่งเหรอเนี่ย
ชื่อชื่อชื่อบา
เพื่อน
ไอ้พี่มาพูดป่าผมหลาย
ค่ะ ผมไปแล้วไปปั่นคนต่อแล้วบายบาย I love you baby ทั้งหลายไอชิมาฝันดี love you แล้ว
อ้าว
หวังเลยว่าหนักกว่าผมไม่ใช่ว่าผมหนักคนเดียว
โอ้ย เมื่อกี้ห้าขวบได้อะ
ใจแห้ง
ไม่ใช่แล้วขวามีมือ
อะไรนะ
ไม่มีใครครับ
เนี่ยตลอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร ไม่มีใครอยากมีเขาที่มาขอกับแม่บัก ให้เขาไปก่อนนี่เขารักผมปะ
ฮะ
แล้วผมพี่พี่พี่เขาอยากมีพ่อกับแม่ลองลองเล่นกับผมดูดูดูหุย พี่ครับเปิดไมค์ได้ไหมครับ
ดูครับ
อ๋อ
เราเล่น
เราเป็นเพื่อนกัน ทำไมนายชื่อว่ากาแฟศูนย์ชัยอ่ะ
เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงไง
อ๋อ
ผู้หญิงเสียงไงเหรอ
ดอเดนเอ้ยไม่ยังเนี่ยชื่อเราเองเราเป็นผู้หญิง
อ๋อครับ
เธอมีแฟนยัง
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ยังไม่มีครับ
แค่โดเดนโดเดนเฉยๆเราเป็นผู้หญิง
อายุเท่าไหร่แล้ว
อ่า อายุก็ประมาณปสี่กำลังหาป๊าป๊ากับมัมมี่
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวดีไออะไรเหรอ
ทำไมต้องหาป้าพากับบีวะ
เพราะว่ามันเหงา
เหรอ
ใช่
พี่อายุสิบเอ็ดปีแล้วเหรอครับ
อุ๊ยทำไมเสียงน่ารักจังเลย
แล้วเสียงดังมาก
กูปวดหัว
สวัสดีค่ะพี่ชาย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมา เข้าห้องน้ำแป๊บ
พี่วุฒิครับเด็กจัง ตู่ก็เล็ก นานอยู่
อะไรเนี่ย
จูก็เล็กเป็นฉี่นาน พี่อย่าไปบอก
เอ้ย
พี่วุฒินะคะอย่าไปบอกนะผมคือข้อด่า
ครับ
อย่าบอกอย่าบอกนะถ้าไม่รู้เรื่องเอา
เอาไปไหนแล้วอะ อะไรขำอะไรกันวะ
เปล่าพี่ไม่มีอะไร ลงตรงคนน้อยๆนะพี่
อ้าวสรุปอยากบวกไหมเนี่ย
คืออยากบวกแกแต่ว่าไม่ต้องลงคนที่คนเยอะๆก็ได้อะ
โอเคโอเค
แน่แน่ตายแน่แน่
สงสารลูกวะ
ไม่ต้องห่วงโอ้โหผมเอาไปแล้ว
อ๋อละลายกับเสียงลูกกู
โอ้โหเวรกรรม
ตุ๊กแกน่ารักนะพี่
อะไรนะ
ตุ๊กแกน่ารักนะ
ตุ๊กแกอะไรวะ
ใช่
ตุ๊กแกอะไรอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า อะไรวะเนี่ย
ก็ไก่ย่างจริงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจมส์ เอาลูกกูไปไหนอีกวะเนี่ย
เอ้ย
เจมส์
อ๋ออ๋อเจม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 โดนเจมโดนลุม
มันมีอีกที่หนึ่ง
อ๋อกูละลายเสียง แพ้เสียงเด็ก
อืม
พี่มีลูกกระสุน
นั่นนั่นนั่น
คนบ้าอะไรจะน่ารัก ขนาดนี้ เฮ้ยมีไอวอลว่ะเอาว่ะ ไปไหนแล้ววะ
เอ้าไวจังวะ
อืม พี่ โอเค
โอ้โอ้
อ้าวไปดิ ยาฮู
เอาเก็บเสียง
พี่ครับอืม
อ๋ออ๋ออ๋อซองควง
อะไรกันหิวกันหรือไงวะเนี่ย
เอาปืน เอา
มีน้อง
ลูกลูกลูก
เอ้ ย
ลูกลูกไปทำอะไรพี่เขาเนี่ยลูก ฮะ
ไม่เขาเป็นเอง
ฮะลูกชายทำอะไรเนี่ย
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
เฮ้
เมื่อกี้เมื่อกี้หยิบปืนผิด
แม่ไปทำอะไรเลย
โหนี่ไม่ได้มาเป็นทีมเป็นปีแล้วนะเนี่ย
ตัวเสียง
อะไรนะ
เออเลยไม่ได้มาเล่นเป็นทีมแบบห้าหกปีนานมาก
เหรอ น่ากลัวมีพี่เป็นเพื่อนแล้วก็ไม่ต้องกลัวหรอก
พี่คะตรง ตรงสนามสนามยิงปืนมันมีอยู่ตัวหนึ่งอะ
เจมส์
ครับ
กินข้าวยังอ่ะ
กินแล้ว
เอา
ห่วย
พรุ่งนี้ไปเรียนปะเนี่ย
ไป
ไปหรอเปิดแล้วเหรอโรงเรียนเปิดแล้วเหรอ
ที่โฮมอยู่พิษณุโลกเปิดตั้งแต่จังหวัดแรกเลยไปโรงเรียนอะ
เหรออ๋อ กูไม่เล่นและเกมอะนั่งฟังเสียงดีกว่า
โอเค
ใจเย็นพี่ใจเย็นตอนนี้มีคนนะพี่
พี่อยู่บ้านแอล
อะไรวะ บ้านแอล
อยู่บ้านแอลอยู่บ้านแอลใช่ไหม
อ๋อ บ้านแอล
เย้ผมโดนยิง
โอ้ย <laughs> ไม่ไหวแล้ว
โอ๊ย เดี๋ยวลงลงมัน โอ๊ยทำไมหยิบของเรา
แตก
ไม่ใช่
ไม่มีของดีๆเลย
ยาฮู
นี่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 มีไอวอลไปต้องเจ็บ
เจม
เดี๋ยววันนี้ระวังตายนะ
เจม
ครับ
จุ๊บพ่อหน่อยดิ
จุบไงอะ
เอ้าก็จุ๊บเหมือนที่ตอนนั้นน่ะที่จุ๊บอะ
จุบ
君の虜になってしまえば。
ถึงว่าวันนี้เล่นแบบ
พ่อร้อน
อะไรร้อน อะไรวะ
ใจเย็นพี่ชาย
ไม่ได้หานะ
อะไรวะ ไม่ได้ฟัง
ไม่มีอะไรครับ
ตลอดอะเอ้ยยี่สิบเจ็ดคนแล้วว่าเอาว่า ไปก่อนเลยต่อให้ก่อน
เออ
โอ้ย ไม่ไหวก็เสียง
ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวเลย เฮ้ยคนเจอคนว่ะเอาว่ากี่ตัววะเนี่ยคาบุกิด้วยเอ้ยกูแตกแน่เลย
มา
แต่แม่หนูวิ่งมาตามคนอื่น
มาทุกคนทุกคนกลับมาทุกคนกลับมา
อยู่บ้าน L ด้วยเอ้ย
พี่เบอร์สองครับตามมา
คนทุกคนกลับมาทุกคนกลับมา
อยู่บ้าน L เว้ยอยู่บ้าน L เว้ยอยู่บ้าน L เว้ยอยากบวกอ่ะแต่ไม่มีไอวอลอ่ะต้องทำไง อยู่บ้าน L อ่ะ
แล้วทำไมพี่ไม่ขอผมอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
อยู่บ้าน L อ่ะมันนั่งรอเลยนั่งรอยิงเลยอ่ะ นั่งรอไปหามันเลยอ่ะ
พี่หลักหลักวงหลักวง
ดักมันเลยอยู่บ้าน L บ้าน L อยู่
พี่พี่พี่ผมเจอแล้ว
เอ็น ดับเบิลยู เออ
พี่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 
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา
พี่กอบผมจะแตกแล้ว
มันมีกี่ตัวพี่
ตัวเดียวเห็นมันตัวเดียวนะ มันลงมาละลงมาข้างล่างละ
จริงเหรอ
ปักไฟดักฝัน
ไม่ต้องห่วงผมเลยผมจะไปแจกก่อนพี่
เฮ้ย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 
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องเจฟ
ไม่ไม่มีไอวอลว่ะโอ้ย เอ้ยเอ้ยดู
มีคนยิง
กูจะแตกก่อนนะเอ้ยกูจะแตกแล้วเอ้ยยาฮู
เฮ้ยพี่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 ใจเย็นอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่แหละอยู่กับพี่นี่แหละ
ตายแล้วตายแล้ว
แตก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 ละแตกละแตกละ
แล้วเพื่อนยิงเลยอะ
แตกแล้วแตกแล้ว เรียบร้อย
เพื่อนเพื่อน
มันล้มไปแล้วสกายเยอะพี่ครับระวัง
อ๋อชิบ อ๋อ
พี่มันมีคนอยู่ด้านหน้าตรงไอ้วอ
ไม่มี
ด้านด้านบนนะ
ไม่มีอันนี้หรอก
ด้านบนนะครับ
ครับโอ้
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อนทุกคน
วงสามบีบเจ็บนะ อ้าวพี่มันหายไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่ครับ ถามหาใครเหรอ
โอ้พี่ครับมียาไหม
ไม่มียาให้ของทอง
นี่นี่มีอยู่เจ็ดเจ็ดกล่องเอาเปล่า
พี่ว่ามันจะตรงนี้
เอาไหม ไปไหนแล้ววะ
โดนหนึ่งกล่องเอง
เอาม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 าเอากับพ่ออยู่ลูก
แล้วมันไปไหนกันแล้วเนี่ยไวจัง
ไปเที่ยว
เฮ้ยเฮ้ย
โทษนะคะไปตรงนั้นระวังแตกนะ
เป็นห่วงเหรอ ดูลาดราวเฉย
อยู่ตรงโรงเรียนสิบตัวเอ้ยไม่ใช่อยู่ตรงโรงเรียนสองตัวครับ
เหรอ
เอ้าตายเลย
เฮ้ย ทำไมมันไม่เดินวะ เกิน
ผมมาแล้วผมมาแล้วพี่เราพี่ไอก่อนพี่ไอยังไม่มาเลย
มาแล้วครับ
แป๊บนึงครับ
จี ที
พี่ทีคืออะไรครับ
กูจะละลาย
เปล่าเปล่าครับ
นายนายถ้านายบอกเสือเขาอาจจะต่อเลยก็ได้
ใช่ครับเขาอาจต่อก็ได้
ต่อนะกดแล้วนะ มีใครจะทำอะไรไหม
ไม่ทำละตานี้ชัวร์แล้ว
ไม่มี
เหรอ เจมจุ๊บก่อนเดี๋ยวกด อ้าว